เนี่ยเป็นท่าเรือเลย
ทีนี้ขึ้นเรือก็ต้องไกลเลยใช่ไหมตา
ครับต้องไปขึ้นที่อื่นครับ
อบตเข้ามาอย่างตา
อบตเขาก็มาเหมือนกัน
แต่ มันมีวิธีการก็คือโป๊ะอ่ะ อบตต้องหาโป๊ะให้เรา
ไปตลาดก็ลำบากไปทำงานก็ลำบาก
อ่า
เข้าเรือไปขึ้นนู่นท่ามะขามทองนู่น
กันสดๆนะครับ
ไปทำงานแล้ว
อืม
ไอ้พวกเราอยู่บ้าน
เราอยู่บ้านเราไปซื้อของไม่ได้
อ่า
เราไม่ได้
อ่า
ตอนนี้เป็นแม่ค้าเราก็ไปซื้อ
เนี่ยครับ
ของไม่ได้
อ่า
ก่อนระหว่างที่เรารอ
เดี๋ยวบัตรพายมา
เนี่ยโป๊ะแล้วก็ทำสะพานพาดมาตรงเนี้ยนะเราก็ใกล้หน่อย
จริงๆโป๊ะมันอยู่ตรงไหนอะพี่
นี่
เนี่ยอ๋อเนี่ยเหรอเสาเนี่ยเหรออ๋อ
นั่นแหละคือโป๊ะอยู่ตรงนั้นแหละ
โป๊ะอยู่ตรงเสา
อยู่ตรงเรือ
อ๋ออยู่ตรงเรือเลย จมหายไปแล้ว
จมหายไปแล้ว
มันอาจจะเดือดร้อนหลายที่ยัง
เราก็จูงเรือมาขึ้นง่าย
ใช่ใช่ขอแค่โป๊ะก่อน
เขาใช้ขนของ
มันสามารถมีโป๊ะนี่คือมันสามารถทำอะไรได้หลายอย่างเลยรอเรือรอซื้อของมาระวังได้อันนี้มันทำอะไรไม่ได้เลยสักอย่างเลยแล้วเดี๋ยวคุณดูนะคะเดี๋ยวดูขณะที่เรือมารับเขาเนี่ยการขึ้นลงเรือก็ลำบากมาก
อืม
เพราะระหว่างขึ้นลงเรือมันอยู่ในน้ำนะเหมือนพายเรือมันพาย
โน่นโน่น
เอ๊ะลำนี้ของใคร
เดี๋ยวเราดูความลำบาก
ของเรานะคะ แต่ต้องค่าต้องเรียกเรือมาเนี่ยคือ50
ลำบาก
อันนี้คือ50 บาท
ใช่
อืม
เรียบร้อย
เรียบร้อยครับ
อันนี้สำหรับคนลงเรือเป็นนะถ้าคนลงเรือไม่เป็นนะก็จะไม่ได้
แก่ๆอย่างเราก็คว่ำลงน้ำไปเลยแล้วน้ำมันเชี่ยวมาก ถ้ามีโป๊ะเรายืนบนโป๊ะมันลงง่ายไงเนาะ
อย่างน้อยเรานั่งในโป๊ะได้นะคะอันนี้มันนั่งไม่ได้แล้ว อันนี้ตรงนี้นั่นมันเริ่ม
นี่ลงแล้วนี่ลงแล้ว
ลงแล้ว
นี่น้ำลงนะ
ถ้าลงค่าแต่ไงลงแม่เนี่ย
แล้วถ้าแก่อย่างเราหมดสิทธิ์
ของเรานะคะ แต่ต้องถ้าต้องเรียกเรือมาเนี่ยคือ50 บาท
เนี่ย
อันนี้คือ50 บาท
ใช่
เรียบร้อย เราก็ช่วยกันเอง
อันนี้สำหรับคนลงเรือเป็นนะ ถ้าคนลงเรือไม่เป็นนะ ก็จะไม่ได้
แก่ๆอย่างเราก็คว่ำลงน้ำไปเลยแล้วน้ำมันเชี่ยวมาก ถ้ามีโป๊ะเรายืนโป๊ะมันลงง่ายไง
อย่างน้อยเรานั่งในโป๊ะได้นะคะ เรือเหมามาค่ะว่าให้เรือมารับตรงนี้นะคะเพราะเราไม่มีโป๊ะนะคะเพราะว่าถ้าเดินไปทางนี้400 เมตร ไปปราสาทธงทอง400 เมตร ส่วนไปทางท่ามะขามทองก็400 เมตรเหมือนกันค่ะ แต่ถ้า
เดี๋ยว
คนเขาเรียกเรือมาตรงนี้ก็ได้แต่ค่าใช้จ่ายมันสูงนะคะทุกวันทุกวันทั้งไปทั้งกลับ เรือไป 50กลับ 50 ก็100แล้วนะคะ
คนไปทำงานมันก็ลำบาก
งานเดือดร้อนมากกว่าเลย
แต่ถ้ามีโป๊ะให้เนี่ย เราก็จะไปเรือประจำทาง
เลยค่ะเรือประจำทางก็แค่คนละ 20 บาทเอง ไป 20 กลับ 20 ก็คือแค่ 40 บาทแต่เนี่ยต้องใช้จ่ายต้อง 60 บาท
อ๋อ นี่ต้อง
50
เนี่ย50
เนี่ยไป
อ๋อ แบบโทรเรียกเรืออย่างเดียว ต้องโทรอย่างเดียว
เพราะเรือประจำทางไม่สามารถจะจอดได้ค่ะ
โทรเรียกเรือไม่พอนะ มันไม่มีท่าลง
ต้องเอาเรือมาจอดรอเขาอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อจะลงเรือ
อ๋อ อันนี้ก็ต้อง
ไม่ใช่ลงง่ายๆนะพลิกก็คว่ำเลยแม่น้ำมันสูง
โอ้มันก็อันตรายเนี่ยพี่อย่างเงี้ย
อันตรายอยู่
โอ้น้ำแรงเนาะ
แรง
น้ำแรงโอ้โหแล้วลึกด้วย
แรง
ด้านลงไปเนี่ย
ไอ้นั่นระวังไอ้นีโน่
แล้วโป๊ะโอ้โหเนี่ยแน่ต้องระวังต้องระวัง
นีโน่เข้ามา
ต้องระวัง
ไปเองว่ายน้ำเป็นก็
นี่ นี่ครับ ต้อง
เนี่ยค่ะคือ
ช่วยบริจาคมาใช้แค่ชั่วคราวก่อนก็ยังดีนะคะ
เราก็พูดถึงหน่วยงานตรงของเราคืออบตถูกไหมคะ
แต่ตอนนี้
แต่ถ้า
เขางานเขายังมีงานเยอะอยู่
ค่ะ
ไม่ถึงเรา
ก็ใครที่เห็นพวกเราอ่ะ
เห็นพวกเราก็ขอความ
ที่มีโป๊ะเหลือเนาะ
ที่มีเหลือเฟือเหลือจากที่คุณใช้เนี่ยก็ขอบริจาค
ถ้ามีอ่ะ
ชั่วคราวก่อนนะคะ ให้ใช้ก่อน
เสร็จแล้วก็น้ำลงก็เอาไปเราไม่ว่ากัน
อันนี้กี่วันกี่อาทิตย์แล้ว ประมาณ
5วันนี้วันที่17 5 6 7 8 9 10 7 วัน วันนี้วันที่7แล้ว พอเช้าน้ำขึ้นเนี่ยตอนนี้น้ำขึ้นเช้าแล้วพอน้ำขึ้นเช้าแล้วพวกที่ไปทำงานเนี่ยลำบากมาก เปียกกันมาลอกมาแลกเลยแหละแล้วเดินตั้ง400 เมตรอ่ะ
เปียกกลับไม่เท่าไหร่เปียก
ไปสิ
แต่ไม่ทำไปทำงานเลยเปียกก่อนแล้ว
เปียกเยอะด้วยเพราะน้ำมัน
เปียก
แล้วเดินไกล 400 เมตรลุยน้ำไปอ่ะ เราลากเรือไปมันติดสะพานน้อง มันมีสะพานโค้งไงคะ
อ๋อ
ทีนี้จะพายข้างนอกเนี่ยโอ้น้ำเชี่ยวอย่างนี้
พายไม่ไหว
ล่มทั้งคนไปส่งทั้งคนไปอะค่ะ แล้วอันตรายมากน้ำเชี่ยวเห็นไหม
เดินไปลื่นแต่ก่อนบางทีไม่ได้ไปทำงาน
ใช่
เปียก
บางคนกลับมาทำไมกลับมา
ข้างล่างเปียกแล้วเนี่ยเปียกแล้วเนี่ย
เปียกแล้ว
ไม่เป็นไรครับไม่มีอะไร
อ๋อปกติจะเป็นเรือยาวใช่ไหมที่20 บาทที่จะไปปากเกร็ด
ประจำทาง
ประจำทาง
ค่าไงลงไม่ได้ก็ต้องไปตรงนู้นแหละอย่างสองทางที่บอก
เขาบอกให้ไปลงตรงนู้น 400 เมตร ไปตรงนู้น 400 เมตร 400 เมตรเดินธรรมดาก็ไกลนะ
ใช่
แล้วเดินลุยน้ำสูง
ลุยน้ำด้วยใช้เวลาเดินต้องเป็นทีนึงอย่างน้อยมี 20 นาที
ยังมองเห็นอะไร
กลางคืนสิเขากลับมาพอ
ใช่
อ๋อก็ต้องเดินอีก 400 เมตรเหมือนกันกลางคืน
กลางคืนก็ลุยกันมาเราก็พยายามเปิดไฟที่บ้านให้สว่างเยอะๆเพราะว่าคนเดินถนนเขาจะได้เห็น
มีดำมีเหลือง มีหลายสี
หน่วยงานข้างนอกเนี่ยเห็นความลำบากอยากช่วยชาวเกาะเกร็ดก็มาช่วยพวกเราหน่อยค่ะ ใครก็ได้มาช่วยพวกเราที่ให้เราสะดวกแต่มาช่วยเนี่ยสะดวกขึ้นเท่านั้นนะคะไม่ใช่ว่าเราจะสบายนะ เนี่ยเราก็เห็นอยู่อย่างเงี้ย
คือใครที่เขามีโป๊ะเหลือเฟือนะใครบริจาคมาให้เราใช้ชั่วคราว
ใช่ใครจะช่วยเราอ่ะเห็นพวกเราแล้วเนี่ย
แล้วส่วนหลังจากน้ำลงแล้วนี่อบตเขาจะทำอะไรก็ให้เขาดำเนินการเรื่องแต่ณขณะนี้
ช่วยเรานิดนึง กว่าน้ำจะลงก็เป็นเดือนนะแล้วเราจะต้องอย่างเงี้ยไอ้พวกเราอยู่บ้านเนี่ยเราก็ลุยเปียกก็ยังไม่เป็นไร แต่ไอ้ลูกหลานเราเนี่ยเช้าไปทำงานเนี่ยโอ้โหลำบากมากค่ะ ลำบากมากๆเลยล่ะแล้วตอนนี้น้ำขึ้นเช้า ที่สำคัญคือน้ำมันขึ้นเช้า สูงมาก จะออกกันยังไงล่ะเนี่ย น้ำสูงด้วยน้ำแรงด้วย
เบื้องต้นอยากจะได้โป๊ะมาใช้ก่อน
ค่ะมันก็ระยะทางที่เราลุยน้ำเนี่ยมันจะสั้นเข้า พายเรือก็สะดวกนิดนึง
มาส่งก็ใกล้ด้วยเพราะมาสามารถนั่งเรือเอาเรือเข็นมาก็มาถึง
เรือเนี่ยเราไม่ได้พายนะคะเราเข็นกันเพราะว่าน้ำมันแรง
ทั้งสองวัดทั้งสองทางที่เขาให้ไปเนี่ย
มัน
เรือไปไม่ถึง
เพราะว่ามันมีสะพานโค้ง
ลุยน้ำออกไปอีกอยู่ดี
คือเรือจะเข็นไปส่งให้คนนั่งไม่เปียกเนี่ยไม่ได้เพราะว่ามันมีสะพานโค้ง เรือก็ไปไม่ได้ใช่ไหมไปไม่ถึงโป๊ะไปก็ต้องเปียกอีกอ่ะ
ไปก็ต้องไปลุยเหมือนเดิม
แต่ตรงเนี้ยในบ้านเนี่ยเขาท่านี้มันเป็นท่าเขาเรียกกลางบ้าน ซึ่งมันสะดวกกับคนคือมันไม่มีสะพานโค้งเราก็มาเรือจูง
ไม่มีอะไรขวางเลย
ไม่มีอะไรขวางลึกหน่อยเราก็ลากกันมาพายกันมาได้ แค่นั้นแหละช่วยเราหน่อย นะคะชาวบ้านเดือดร้อนจริงๆเนี่ยชาวบ้านทุกข์ของชาวบ้านเลยไอ้น้ำท่วมบ้านน่ะท่วมแน่นอนอยู่แล้วค่ะ ท่วมโดยที่ไม่ต้องกังวลอยู่แล้วท่วมเกาะเกร็ดยังไงก็ท่วมไม่เหลือ อันนั้นเราไม่เป็นไรเรายอมรับเพราะเราอยู่ริมน้ำ แต่ถ้าเรามีโป๊ะเนี่ย เราก็ยังสบายจะไปตลาดตอนนี้กับข้าวไม่มีนะคะ เพราะว่าไปตลาดลำบากเราแก่
ก็ต้องรอให้น้ำมันลดลง
เราจะลงเรืออย่างไอเด็กผู้ชายเมื่อกี้เราก็ลงยาก เผื่อตกน้ำตูมไปหายไปเลยนะ
ได้เลย
แล้วเราว่ายน้ำเป็นค่ะ แต่มาดูน้ำก่อนคนมาดูเธอพัวลงไปก็นู่นแหละเรียบร้อยเลย เราก็ไม่กล้าไป
คนเฒ่าคนแก่ก็ไปต้องไอ้นี่เอา400 เมตร
กินไข่ไงฮะ
กินไข่
กินมาม่า
ร้านก็แจกไข่
ที่มีที่เขาหามาให้ไว้ก็คือกินอย่างนั้นแหละ
กินไข่กินมาม่ากินปลากระป๋องเราไม่เป็นไรเลยอย่างนั้นเราอยู่ได้ เราก็โอเคอยู่ แต่ไอเด็กที่มันต้องไปข้างนอกทุกวัน ลูกหลานพวกเราเนี่ย
มาทำงาน
แต่ขึ้นแบบเมื่อกี้ถือว่าอันตรายนะ
โอ้ก็ขึ้นกันทุกวันละค่ะ
เราก็ต้อง
อย่างนั้นนะถ้าไม่รวยอันนี้เดี๋ยวก่อนสำหรับคนที่พอจะมีค่าเรือ
ใช่อย่างเงี้ยคนที่พอจะมีค่าเรือ
ทีนี้อย่าลืมจะไปกลับ100แล้วถ้าคนที่เขาไม่มีอ่ะเงินเขาน้อย
เขาต้องไปทำงานน่ะเงินเดือนไม่มากอ่ะต้องไปเรือประจำทาง แต่เรือประจำทางเนี่ยจอดไม่ได้หรอกอย่างเงี้ย จอดไม่ได้เรือยาวจอดไม่ได้
ค่าใช้จ่ายมันเพิ่มขึ้นนะคะ ค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นเยอะเลยแหละ